ขนม ขนมกินเด้อ นี่แดอันนี้ให้ไล่ๆอันนี้นะ นี่ เอาเอออ๋อได้มาก็ได้ นี่ทำชอบมี ของขาด เออ สบายดีทุกคน โอ้เพิ่นมีเศร้าอันนั้นเราได้นี่นะ หุ่งบ่ตอนคืนน่ะเอ็กอันนั้นน่ะ แจ้งบ่ แจ้งแล้วนี่ โอ้เศร้าอยู่ เอฟ โอ โซลาร์เซลล์นี่ โอ้มีซ่องตนพุ่นเด้ แจ้งเดียวเอ้า เฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้คักแท้ โอ้ย เอาบ่เต้าเฮ็ดซะนี่เลยนี่ เออเราพานอนนี่เด้ เอ้า พวกกับเจ้ามานอนพี่ ว้ามันก็มานอนบนนี้พี่เลย มานอนไหนเท่าแพทย์พี่เลย อ้าว ตื่นวันนี้ มาแล้ว อันนี้มาให้ เอา ขนม ขนมกินเด้อ นี่แดอันนี้ให้ไล่ๆอันนี้นะ นี่ เอาเอออ๋อได้มาก็ได้ นี่ทำชอบมี ของขาด เออ กินเด้อ แกะกิน เอานี่นั่นมันยังเลย เอานี่ <laughs> เขา
ฝ่ายแพทย์นั้นบ่มียาสูบ
อืม อย่าซุบอย่าหันนี่ให้เอ็กไปกี่เดยนี่บ่ค่อยเอ็กให้เลย
ลืม
อืมค่อยเอ็กไป เอาถ้าแพทย์ได้สิ เอ็กเรามีไล่ก่อ <laughs> ว้ามันเอาไปเฮ็ดตูบซะนี้
ชื่อคนชื่อเป็นดุดเหมือนเขาแพทย์ทุก
โอ้สุบไล่บ่ดี จะห้องกันไปก็ได้ อืม จะห้อง อืม <laughs> นี่นี่ก็แกะเนี่ย นี่ แกะนะฮะเอา กินเด้อ เอาไว้ แซ่บบ่ โอ้มันก็นอนมันนอนอยู่นี่หมดเลย คนน่ะ ก็นอนอยู่นี่นี่ นอนกันอยู่ฮั่น ว้ามึงมือมึงตีนยังดำแท้นั่นน่ะมันยังเป็นยังนั่นน่ะ ข้าเราน่ะ อ๋อ บ่อาบน้ำด้วยนี่ เพื่อนไปหน้า <coughs> โอ้ เออ นี่ อืม เอ้า ได้บ่ ลูกยังบ่นอนบนห้องพี่สนะลูกยังไปนอนบนตากแดดพุ่นน่ะ ฮะ แต่ยังนอนบนนั้น เออเอาเสื้อมานอนพี่เลย
เอามาดึงนอนมันเทิงนี่มันยุ่มดี
เออ โอ้ยเอาเอาเงินมาจะใส่ไล่แท้ ฮะ
น้ำพอ
ผ้าให้ มุกกันนอนนี้นี่
เอาดึงมันนอนนี่ มันลุ่มเป็นแดนห้อน
เออต้องดึงขึ้นไปถึงคุณเดชโอ้โห มีตะปูเลย แต่ถ้าแพ้เดี๋ยวมานอนพีนำเนี่ย
นอนไป
เอาล่ะก็บ่ได้เฟี้ยงไฟโอ้
ยากมากกับปีไฟอุ่นไปนอน
เออใช่ไหมเฟี้ยงไฟนี่เออไปนอน โอ้มานอนอยู่นี่เลย ลูกมานอนด้นแล้วบ่นอนจากมือเรา
หา
เอามือเรา
ที่ของมุงไว้มัน มอกทึก
มอกทึกให้ลูกไปหยับมาพี่ลูกก็หยับมาพี่แล้วก็เตาไฟหยับมาซะพี่เอา หยับตัวนี้มาพี่เอา มาดังอยู่นี่ แล้วก็มุกนอนหันจอมนอนหัน
อันนี้ดังติกี้
เออก็มาดังที่ไหม ง่าย เออ แล้วก็ดังนี้แล้วก็มุกนอนหันจอมนอนหัน
จุดจุดไฟมาลุ่มพื้นมัด
ไปหาพื้นโอ้
ผู้ช่วยไปเอา
เออ เอามาดัง
มัด ไปเอากุลุกมัด
เอามันก็หมดเนี่ยไปเอามันมาดัง
พื้นนั่นมันมีผ้า คำหน่อยเขาเอาไปเอาไปเอาไป
นั่นแหละเอาขึ้นคนขึ้นคนขึ้นดู
อืม
อันอันฟืนนะพานะ
ผ้า
ก็ไปยืมไปเฟืองหันยืมพอเฟืองหัน
เอาไปพันเอาพื้น
ก็ยืมแล้วยืมแล้วก็ไปส่งเราคืน ยืมแล้วเอาเลยเราบอกให้โอ้ <laughs> ยืมยืมก็แปลว่ายืมแล้วก็ไปส่งคืน
มีผ้างผ้าเยอะซ้ำนี่แวกกับวงเห็น คำน้อยตัวหันแน่
นี่
ไปเอามา
อืม
แล้วตอนนี้เราไปเอาพูดกันเนาะ
อืม
เอาตอนคืนบ่มีดังวะเนาะ
ว้ายโห ว้ายโหดมันเด่นฮ้อน
อ่า โอ้นอนแบบนั้นเลยได้ อ๋อสมว่า อยู่ป่าแท้ๆเนาะมาพี่ยังเฮ็ด <laughs> เฮ้ย จอมเอ้ยจอม เนี่ยอันนั้นมันยังนั่นน่ะพาเพิ่นนั่นน่ะ พานี่น่ะนี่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  น่ะ
พ่อแพทย์ เป็นงอก
งอกกับฟันใดติ
ฟันบ่ได้
โอ้กินจังอร่อยอร่อยเนาะพระเพชรเนาะแซ่บดีเนาะ แซ่บดีมันบ่ ตอนซ้อมไปกินเขาจะพูดนำกันเนอะ แม่นกเอิญไปกิน
มันเทิงหัน
เออตอนเช้าเนี่ย เออเวลาแต่งเขาจะเอิญไปกินอยู่เฮิงพุ่น ส่วนไล่ โอ้น้องจอบนอนนี่เลย น้องมุกก็นอนน้ำน้องมุกมาแต่เมื่อใด
มาที่ กินเดียนพูนพ่อยังไปไปฮับอยู่นี่เมา
เออ อืม
เนี่ยเขานอนปูนนอนก่อน
เออ
นอนก่อน
น้องจอบมานอนพี่ก่อน
โดย
เราน้องมุกถึงมานอนน้ำ
นอนน้ำ
เราไปพูดนอนน้ำไปเท่ามีซ้ำ
บ้า คนเดียว
แค่ไม่นอนคนเดียว เรานอนอยู่เทิงพุ่นวะ เออเออ เมื่อกี้บอกซาดมาปูพื้นก่อนเนี่ยปูสนี้เลยผ้าเปื้อนหมดเลยเนาะ เสื้อเก่า
เอาตรงกล้วยมาปู
อืมไอ้ตำกล้วยมาปูสลุ่มก่อน
ตรงกล้วยมาปูมันลมแล้ว
อืม
บางไปเจอไปจะ
อืม เจะจะจะเนาะ สักเครื่องหนึ่ง มุกไก่
เครื่อง
เออตากเครื่องแห้งแล้ว เออ
ลุ่มแน่นนอน
อยากนอนสักก็นอนเลยเนาะมุกกับจอมเนี่ย นอนสบาย เนี่ยมาเครื่องก็มีเด้เนี่ยเนาะ เออย่างแล้วเด้ กินบ่ได้กินบ่เอาไปกินบ่ อืม ไก่ได้แต่มีร้านมานอนนำเนาะก็นอนนี่นอนนี่กันเนาะ ไอ้แต่ร้านมานอนนำ อืมคนนี้นอนนี่คนนี้นอนหัน เจ้านอนนี่ มาสุดแล้วนอนอยู่มาสุดแล้วนอนอยู่เฮือนครัวพุ่นเนาะ มาสุดนี้มานอนอยู่พี่ ยายบ่นอนตลอดเลยทั้งจอบ <laughs> นอนซะก็ได้หมด ง่ายให้นอนนะ กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย เราเจียไปยังนั่นน่ะลูกเฮ็ดยัง
เจียขนม
เออเจียขนมซิ ไอ้คุณนี่
คุณ ยังเม็นเหล้ากระดอก แกล้งแหกแกล้งว่า กินเหล้าแกล้งมีแค่พอ
กินแล้วเนาะไอ้คุณเนาะ ไอ้คุณไอ้เอ็กเอ็กเคยกินบุกไล่เนาะลูกก็กินบ่มัน เอา อันน่ะ แมลี่เว้าเด้ว่าลูกกินเหล้ามื้อนั้นน่ะ
บ่บ่ได้กิน
อ้ายอย่าตัวกันไดอย่าตัวกันได
บ่ได้กินกินอีมุกหั่น
มุกมันกิน
อืม
ลูกก็กินติ
มันกิน กิน บักนึงมันเมาบ่กินไร
ว้า <laughs> พากันกินเหล้าแต่น้อยแท้ <laughs> กินน้ำเผากินเหล้าน้ำเผา
พ่อกินแม่นำแม่อีซึก
ไม่สึกอยู่ซะ เราอยู่ซะไม่สึกบ้านพุนทองพุ่น
อืม
โอ้ลาพากิน
ไป หมูหม้อ
ลูกย่างไปกินกับเขา
กินบักนึงหมด
จักคนกินปอกนึงน่ะ
หมดหมานอนหา
โอ้ปอกนึงอะตึกมันดื่มน้อยเนาะ
ห้าคน
ไล่เติบโอ้ห้าคนพุ่นนะ
อืม ร้อยแปดคน
อ้าวเป็นยังนั่นน่ะ
ฮะ
ลูกเป็นยังล้ม
แม่น ลูกสาวเฮ็ดเอง
ล้มเอง ไปต่ำยัง
ตามต้นไม้ใหญ่
ต่ำต้นไม้ย่าง ย่างนี่นะย่างไปต่ำเหรอ
เราเฮ็ดอันนี้
เออ จะได้ไปต่ำมันวะเนี่ยเมาเหล้าตี
บ่บ่ได้เมา อีแพนห้างคือ มันลุ่มหั่นออกเลือดหั่นคือแม่น
เราเป็นยัง
โอ้ไปกินเหล้า
ถ้าแพ้นะ
อื้อ
นี่มาเท่ากินเหล้า
เบียร์มันยาก
เนอะ
อยากเบียร์
เออนี่นะเจ็บนี่นะ
เออ
โอ้
เอามาพู
เออ เรามักพุกเราคงมักพุกอีดัก
บักพุกบอย
อืม เออนะ เออ ผู้เจ็บถือบุตรพือ กินมักพุกไปสิ เพราะนี่นะจะเป็นยังนี่นะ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  นี่นะ เออ
อ่า
นี่เลื่อนหมดเลยดิ
อีเอ็กหันคือเมาเหล้า ตีตีคนเลย
เป็นยัง เจ็บ เจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บ อ๋อเจ็บก็ยังไปเฮ็ดอยู่
ไอ้แพนมันมือเจ็บเลย
อืม อันนี้เป็นนะฮะไอ้โน่นกันบ้านี่ มาทุกคนคลิปนี้ลากันไป พบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี